สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการฟื้นฟูนะครับถ่านนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่นะครับ ที่เราใช้งานแล้วหมดนะครับ ก็เป็นวิธี ที่ คนสมัยโบราณนะครับ ที่ผ่านมา 40-50 ปีนะครับ ที่เขาทำกันนะครับก็คือเมื่อเราใช้แบตเตอรี่แบบนี้หมดนะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็น ใส่ไฟฉายนะครับ หรือใส่เป็นวิทยุทรานซิสเตอร์นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็จะหาซื้อยากครับ ร้านค้าก็มีไม่มากเหมือนสมัยนี้นะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ นะครับ จะนำไปตากแดดไว้หนึ่งแดดนะครับ แล้วก็ พอตกเย็นมานะครับ ก็จะเอามาใช้งานก็ ถือว่าใช้ได้ อีกระยะหนึ่งนะครับ แต่วิธีการเอาไปตากแดดนะครับ เพราะบางท่านก็ไม่รู้ครับเอาไป นอน แนวนอนแบบนี้นะครับ หรือ ตั้งแบบนี้นะครับ ผิดนะครับ วิธีการที่ถูกก็คือเราจะ เอาขั้วบวกนะครับหงายขึ้นนะครับ รับแสงแดดแบบนี้นะครับ นี่ครับขั้วบวกนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตากแดดไว้ แดดร้อนจะจัดนะครับหนึ่งแดดนะครับ พอตกเย็นมาก็เอามาใช้งานได้นะครับ ก็จะใช้ได้ชั่วคราวนะครับ แต่ว่าอย่างวิทยุนะครับ เรา เอาถ่านเข้ามาตากแดดแบบนี้นะครับ ก็สามารถ นำกลับไปใช้ได้เปิดได้อีกทั้งคืนนะครับ พอ เช้ามาครับ เราก็เอามาตากใหม่ได้นะครับ ก็เป็นการ ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าทำสาวแบตเตอรี่เรานะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ วิธีการนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ต้องไปกลัวเขาจะโดนความร้อนแล้วจะ ระเบิดอะไรนะครับ ไม่ระเบิดนะครับ เพราะโดนความร้อนแค่แสงแดดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ